สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นแนวคิดทางพุทธศาสนา คือเรื่องความว่าง ซึ่งเราจะอิงจากธรรมเทศนาของหลวงปู่ปราโมทย์หัวข้อว่างไม่ใช่ว่างเปล่า คำนี้คนได้ยินบ่อยนะ แต่เอออาจจะยังไม่เคลียร์ว่าจริง ๆ แล้วหมายถึงอะไรกันแน่
ใช่ค่ะ เป็นคำที่ทั้งลึกซึ้งแล้วก็เอ่อถูกเข้าใจผิดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาสกัดแก่นคำสอนของหลวงปู่กัน ว่าความว่างที่ท่านพูดถึงเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบ เอ่อ หายไปหมด
อือฮึแล้วมันเกี่ยวกับสภาวะพ้นทุกข์ยังไง แล้วเราจะเอาไปใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย ลองมาสำรวจด้วยกัน ผมว่าน่าจะได้มุมมองใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับการรับมือกับความทุกข์ความวุ่นวายใจที่เราก็จะเจอกันอยู่เนี่ยแหละครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ
งั้นเริ่มตรงนี้เลย หลวงปู่ท่านเน้นเรื่องเป้าหมายการปฏิบัติธรรมหรือการภาวนา ท่านบอกชัดนะครับว่าไม่ใช่เรื่องหาพลังพิเศษอะไรเลย
ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเนอะ
ครับ แต่หัวใจคือฝึกใจเราเนี่ยแหละ ให้ยอมรับความเป็นธรรมดาของชีวิตให้ได้ พวกความแก่ ความเจ็บ ความตาย การพลัดพราก หรือเจอเรื่องไม่ชอบใจอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ
ท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลย
ค่ะ ประเด็นความเป็นธรรมดานี่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ เพราะการฝึกมองสิ่งเหล่านี้เอ่อด้วยใจที่เป็นกลางเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกอะค่ะ มันเหมือนสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจเรานะ เวลาเกิดเรื่องขึ้นจริง เช่นเจ็บป่วยหรือสูญเสียอะไรไป ถ้าใจเราคุ้มว่าอ๋อธรรมดาโลก มันจะไม่ไม่สั่นไหวรุนแรงไม่จมดิ่งไปเลย
เข้าใจครับ คือไม่ใช่การหนีทุกข์
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่การปฏิเสธ แต่มันคือการเผชิญหน้าด้วยความเข้าใจ ยอมรับตามเหตุปัจจัย พอใจยอมรับความจริงได้ เออ ความสงบข้างในมันก็เกิดได้แม้ข้างนอกจะยังวุ่นๆอยู่ก็ตาม
ฟังดูดีครับ คือปรับมุมมองยอมรับความจริง แต่คำถามคือ แล้วไอ้อะไรล่ะครับ ที่ทำให้ใจเรามันไม่ยอมรับมันวุ่นวายมันดิ้นรนอยู่เรื่อย
อ๋อค่ะ หลวงปู่ท่านชี้ไปที่รากเลยค่ะ คือความไม่รู้
อวิชชาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อวิชชาคือความไม่รู้ความจริงของกายของใจเรานี่แหละ พอไม่รู้ปุ๊บ ก็เลยเกิดความอยากขึ้นมา คือตัณหา ความอยากนี่แหละค่ะตัวขับเคลื่อนเลยทำให้จิตมันดิ้นรน ปรุงแต่ง สร้างเรื่องสร้างภพในใจขึ้นมา
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ กลไกมันเป็นยังไงนะ ไม่รู้แล้วไปอยาก
ค่ะ เหมือนเราไม่รู้ว่าไฟร้อนนะคะ เอามือไปจับก็ทุกข์ใช่ไหมคะ แต่ถ้ารู้ว่าร้อนก็ไม่จับหรือเข้าใกล้ก็ระวัง อวิชชาก็คล้ายกัน คือไม่รู้ว่ากายใจเนี่ยจริง ๆ มันไม่เที่ยงนะอนิจจัง มันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้นะ ทุกขัง แล้วก็บังคับจริง ๆ ไม่ได้นะ อนัตตา
อืม
พอไม่รู้ตรงนี้ก็เลยเกิดความอยากที่มันมันสวนทางกับธรรมชาติไงคะ เช่น อยากให้ร่างกายแข็งแรงตลอดไม่แก่ไม่เจ็บ
อ่าฮะ
อยากให้ใจมีแต่สุขไม่มีทุกข์เลย หรืออยากให้สิ่งที่ชอบอยู่ตลอดไป สิ่งที่ไม่ชอบหายไปไวๆอะไรแบบนี้
ซึ่งความอยากพวกนี้ที่หลวงปู่สรุปเป็น สาม อย่างใช่ไหมครับ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสรุปแก่นของมันง่าย ๆ เลยนะคะ ก็คืออยากให้กายใจเป็นสุข และอยากให้กายใจพ้นทุกข์นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นความอยากที่มาจากความไม่เข้าใจไงว่ากายใจนี้มันมีทุกข์เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋อ เพราะไม่รู้ว่ามันทุกข์เป็นธรรมดา ก็เลยไปอยากให้มันไม่ทุกข์
ถูกต้องค่ะ หลวงปู่ถึงย้ำว่าถ้าเราหันมาศึกษามาเรียนรู้จนรู้ทุกข์แจ่มแจ้งเลยนะ เห็นตามจริงเลยว่า อ๋อ กายใจนี่แหละตัวทุกข์ ถ้าไปยึดมัน ไอ้ความอยากแบบเด็กๆ ที่จะไปบังคับให้มันสุขถาวร ให้มันไม่ทุกข์เลยเนี่ย มันจะค่อยๆคคลายไปเอง ปัญญามันเห็นแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้
ครับผม โอ้มีประเด็นน่าสนใจแทรกเข้ามาพอดี เกี่ยวกับคำว่าไม่ยึดถือนี่แหละครับ คือพอเราได้ยินว่าความยึดมั่นถือมั่น มันเป็นเหตุทุกข์ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะพยายามเลย พยายามที่จะไม่ยึดถือ คิดว่านี่แหละทางออก
อ่า เป็นกันเยอะนะคะแบบนี้
แต่หลวงปู่ชี้เลยว่าระวังนะ ไอความพยายามจะไม่ยึดถือนั่นแหละ มันกลายเป็นยึดในความไม่ยึดถือไปซะแล้ว
ใช่เลยค่ะ
ท่านยกตัวอย่างเรื่องทีฆนคระนายเล็บยาวหลานพระสารีบุตร
ค่ะค่ะจำได้
ที่ไปทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์เห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น ฟังดูดีเชียว
เหมือนจะฉลาดนะคะ
ครับ แต่พระพุทธเจ้าชี้เลยว่า แม้แต่ความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นน่ะก็คือการยึดในทิฏฐิหรือความเห็นตัวเองอยู่ดี
เป็นกับดักที่เนียนมากเลยนะคะ เกิดขึ้นง่ายมาก โดยเฉพาะคนที่ศึกษาจากการอ่าน การคิดอย่างเดียว ยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริง ๆ หลวงปู่ประโมทท่านเล่าประสบการณ์ตรงของท่านเองเลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ท่านบอกว่าช่วงหนึ่งท่านอ่านงานท่านพุทธทาสเยอะมาก แล้วตีความไปเอง จากความคิด
ตีความว่ายังไงครับ
ท่านเข้าใจไปว่าทุกอย่างมันว่างเปล่าไปหมดเลยจริง ๆ แบบไม่มีอะไรเลยว่างแบบนั้น
อ้าว
จนกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลย เช่นคิดว่าตายแล้วศูนย์ ไม่มีกรรม ไม่มีนรกสวรรค์ การเวียนว่ายตายเกิด เพราะอ้าวก็มันว่างเปล่าหมดแล้วจะมีได้ไง
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวนะครับ แค่ตีความผิดไปนิดเดียว
อันตรายมากค่ะ แต่ท่านโชคดีที่ได้คุยกับอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ
ปราชญ์ทางพุทธศาสนาคนสำคัญ
ใช่ค่ะ อาจารย์สุชีพก็ชี้ให้เห็นว่า เอ้ย เข้าใจแบบนั้นมันไม่ใช่ละ มันคลาดเคลื่อน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้น ความว่างทางพุทธมันลึกซึ้งกว่านั้น แล้วพอท่านไปถามท่านพุทธทาสตรงๆ ท่านก็ไม่ได้ยืนยันความเข้าใจแบบนั้นเลยนะคะ ท่านตอบกลับประมาณว่า คุณเห็นเราเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือ
อืม
แล้วพอหลวงปู่ถามว่าอ่านหนังสือท่านเยอะๆจะบรรลุธรรมได้ไหม ท่านพุทธทาสก็ตอบชัดเลย ไม่ได้หรอกต้องปฏิบัติเอา
ชัดเจนเลยครับ
ค่ะ บทเรียนตรงนี้สำคัญมาก มันย้ำเลยว่าเอ๊ะความไม่ยึดถือจริง ๆ หรือความเข้าใจเรื่องความว่างที่ถูกเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะสร้างขึ้นด้วยความคิด บอกตัวเองว่าฉันจะไม่ยึดทุกอย่างว่างเปล่า แต่มันเป็นผลค่ะ เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นเองเมื่อเราปฏิบัติเจริญสติปัฏฐาน จนปัญญามันเห็นเอง พอปัญญาเห็นว่าไม่มีอะไรน่ายึด เดี๋ยวความยึดมันก็คลายไปเอง
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นผลไม่ใช่เหตุที่เราต้องไปสร้างขึ้นมา ทีนี้พอเข้าใจแล้วว่าคิดเอาเองมันอันตราย ต้องปฏิบัติแล้ว วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องที่หลวงปู่แนะนำให้เกิดปัญญาจริง ๆ เนี่ย ต้องทำยังไงครับ
ใจเลยค่ะ คือการเจริญสติปัฏฐาน
สติปัฏฐานสี่
ใช่ค่ะ คือมีสติรู้เท่าทันกาย เท่าทันใจในปัจจุบัน ตามที่มันเป็นจริง ๆ นะคะ ไม่ต้องไปพยายามควบคุมบังคับเปลี่ยนแปลงอะไรมันเลย
ตามรู้ตามเห็นกายใจตามจริงเอ่อหมายถึงยังไงครับ ขยายความนิดนึงครับ
ได้ค่ะ เริ่มจากกายก่อนง่าย ๆ เลย สังเกตดูกายเราในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ ไม่ต้องทำอะไรพิเศษเลย
เช่น รู้ลมหายใจ
ใช่ค่ะ รู้ลมหายใจเข้าออก หรือรู้การเคลื่อนไหว ยืนเดินนั่งนอนขยับตัวก็รู้ พอดูไปเรื่อย ๆ แบบนี้ สิ่งที่จะเห็นคืออะไรก็คือไตรลักษณ์ที่กายเรานี่แหละค่ะ
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ถูกต้องค่ะ หนึ่งอนิจจังไม่เที่ยง หายใจเข้าก็ต้องออก อิริยาบถก็นั่งตลอดไม่ได้ ต้องเปลี่ยน สอง ทุกขังคือความทนอยู่ไม่ได้ ความบีบคั้น จริง ๆ ทุกท่าทางมันมีความบีบคั้นซ่อนอยู่นะคะ แต่เราไม่ค่อยเห็น เพราะเราขยับเปลี่ยนไปเรื่อย การขยับนั่นแหละมันช่วยบังทุกข์ไว้ ลองนั่งนิ่งนานๆ ยืนนานๆสิคะ ทุกข์จะชัดเลย
ครับผม แล้วก็สามอนัตตาที่ว่าไม่ใช่ตัวตน บังคับไม่ได้
ใช่ค่ะ อันนี้ชัดมาก เราสั่งไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ได้เลย แม้แต่สั่งให้ขยับตามใจคิดเป๊ะๆก็ยังไม่ได้ หลวงปู่ท่านเคยเล่าประสบการณ์ตอนท่านป่วยนอนอยู่ รู้สึกตัวดีเลย แต่สั่งกายไม่ได้ แขนขาไม่ขยับ
โห ถ้าเป็นเราคงคิดว่าผีอำ
ค่ะ คนทั่วไปอาจจะกลัว แต่หลวงปู่ท่านเห็นเป็นธรรมะที่สอนเรื่องอนัตตา ชัดๆเลยว่า กายนี้ไม่ใช่ของเราบังคับไม่ได้ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย การเห็นไตรลักษณ์ที่ปลายซ้ำๆนี่แหละค่ะ ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจว่ากายนี้ว่าง
ว่างในความหมายไหนครับทีนี้
ไม่ใช่ว่างเปล่าแบบไม่มีตัวตนนะคะ แต่ว่างจากความเป็นเจ้าของ ว่างจากความเป็นเราเป็นของเราที่เราหลงยึดไว้ มันแค่ธาตุดินน้ำลมไฟมาประชุมกันชั่วคราว หมดเหตุก็แยกไป
อ๋อ เห็นความจริงจนคลายความยึดว่าเป็นชั้นลงไปนั่นเอง แล้วส่วนของจิตล่ะครับ ดูจิตนี่จะเข้าใจความว่างได้ยังไง
หลักการเดียวกันเลยค่ะ ตามรู้สภาวะในใจตามจริงด้วยสติเป็นกลาง ไม่แทรกแซง จะเห็นเลยว่าความคิดความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆทั้งหลายเนี่ย ก็ไตรลักษณ์เหมือนกัน
ไม่เที่ยงเกิดดับตลอดเวลา
ค่ะ ไม่เที่ยง อนิจจัง เกิดแล้วก็ดับ ไม่มีอารมณ์ไหนอยู่ตลอด มันถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนทุกขัง แล้วก็บังคับไม่ได้จริง อนัตตา สั่งให้คิดดีตลอด สั่งให้สุขตลอดก็ทำไม่ได้ พอตามรู้ตามเห็นจิตใจซ้ำๆ จนปัญญาเกิด ก็จะเข้าใจว่าอ้อแม้แต่จิตหรือผู้รู้นี่ก็ไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ นะ มันเป็นแค่ธาตุรู้หรือวิญญาณธาตุที่ทำหน้าที่รู้เฉยๆ ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ของฉัน มันก็เลยว่างจากความเป็นตัวตนเหมือนกันค่ะ
โอ้โห ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับทีนี้ทำให้เห็นความต่างเลยระหว่างความว่างหรือสุญญตาที่เกิดจากปัญญาเห็นตามจริง กับไอ้ความว่างปลอมๆที่เราคิดเอา หรือพยายามทำสมาธิให้ใจนิ่งๆ ว่างๆ ไม่รับรู้อะไร
ใช่ใช่
ซึ่งหลวงปู่บอกว่าแบบหลังนี้ท่านเคยทำได้ตั้งแต่เด็กเลยนะ แต่พบว่ามันไม่ช่วยให้พ้นทุกข์จริง เพราะมันไม่ใช่ปัญญา
ถูกต้องค่ะ ต้องย้ำเลยว่าสุญญตาในพุทธศาสนา ไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่นิฮิลิซึมนะคะ แต่มันคือสภาวะที่เอ่อทุกสิ่งทั้งรูปธรรมนามธรรม มันเกิดดับเพราะอาศัยเหตุปัจจัย มันไม่มีแก่นสารตัวตนจริง ๆ ที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง สิ่งต่างๆ จึงว่างจากตัวตนที่เที่ยงแท้ควบคุมได้หรืออัตตานั่นเองค่ะ
ครับ
หลวงปู่ท่านชอบอ้างพุทธพจน์สองบทที่ช่วยให้เห็นภาพชัดนะคะ คือนิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานว่างอย่างยิ่ง กับอีกบทคือ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานสุขอย่างยิ่ง
อ้าวว่างกับสุขมันไปด้วยกันได้ยังไงครับ ปกติเรานึกว่าว่างๆมันน่าจะเฉยๆหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะ ความเข้าใจผิดที่เจอบ่อย พุทธพจน์สองบทนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า ความว่างที่แท้จริงในทางพุทธ ซึ่งเป็นสภาวะนิพพานเนี่ย ไม่ใช่ความว่างเปล่าแห้งแล้งน่าเบื่อ แต่มันเป็นความว่างที่มาพร้อมกับความสุข ความสงบอย่างที่สุด
ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะมันว่างจากกิเลสไงคะ ว่างจากความโลภโกรธหลง ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ว่างจากภาระความปรุงแต่งวุ่นวาย พอจิตมันว่างจากไอ้พวกนี้แล้ว มันก็เลยโปร่งเบาสบายเป็นสุขแท้จริงเนี่ยคะ
อ๋อ เข้าใจละครับ ว่างจากเครื่องร้อยรัด ว่างจากความทุกข์ มันก็เลยเป็นสุขนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ฟังแล้วก็อยากเข้าถึงสภาวะแบบนั้นบ้างครับ ทีนี้สำหรับคนที่สนใจจะเริ่มหรือจะเดินหน้าต่อบนทางนี้ หลวงปู่ท่านมีหลักปฏิบัติแนะนำไว้อย่างไรบ้างครับ
ท่านเน้นพื้นฐานสำคัญมากๆก่อนเลยค่ะ คือศีลห้าต้องมีศีลเป็นฐานก่อน
ให้ชีวิตปกติมันเรียบร้อยไม่วุ่นวาย
ใช่ค่ะ จะได้เอื้อต่อการภาวนา เหมือนเตรียมดินก่อนปลูกต้นไม้ค่ะ
ครับผม
จากนั้นก็ฝึกสมาธิ ท่านให้หลักง่าย ๆ เลย สังเกตจิตตัวเองก่อน ถ้าวันไหนฟุ้งมาก คิดไม่หยุด ก็ให้เอ่อน้อมจิตมาอยู่กับอารมณ์สบายๆสักอย่าง เช่น ลมหายใจหรือพุทโธ ทำไปเรื่อยๆเบาๆนะคะ ไม่ต้องเค้นให้มันนิ่ง แค่รู้ว่าฟุ้งแล้วดึงกลับมาเบาๆ
แล้วถ้าวันไหนจิตมันสงบดีอยู่แล้วล่ะครับ
อ่า ถ้าวันไหนจิตค่อนข้างสงบไม่ฟุ้งมาก ก็ให้ฝึกอีกแบบ คือฝึกให้จิตตั้งมั่น
ตั้งมั่น คือยังไงครับ
คือฝึกให้จิตมีกำลัง รู้ทันความคิดที่แวบเข้ามา หรือรู้ทันอาการที่จิตไปเพ่งนิ่งๆ แน่นๆเกินไป จิตที่ตั้งมั่นเนี่ย มันจะรู้ตื่นเบิกบาน ไม่ไหลไปตามความคิด แล้วก็ไม่จมแช่ในความสงบด้วยค่ะ
มีทั้งสงบ ทั้งตั้งมั่นรู้ตัว แล้วปัญญาล่ะครับ
พอจิตมีกำลังตั้งมั่นดีแล้ว ขั้นต่อไปก็เจริญปัญญาค่ะ ใช้จิตที่ตั้งมั่นรู้ตื่นนั่นแหละ มาตามรู้ตามเห็นความจริงของกายใจ คือเห็นไตรลักษณ์อย่างที่เราคุยกันไปแล้ว
ครับ และทั้งหมดนี้ก็ต้องเอ่อทำจริงจังสม่ำเสมอใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่คิดคิดเอา
ที่สุดเลยค่ะ หลวงปู่เน้นตลอดเรื่องความไม่เกียจคร้าน ท่านจะแนะนำให้เดินจงกรมบ่อยๆ ควบคู่ไปกับการนั่ง เพราะมันช่วยได้หลายอย่าง ทั้งสติ สมาธิ ความอดทน แก้ฟุ้ง แก้ว่วง ทำให้ก้าวหน้าได้ดี
ครับผม
ปัญญามันจะค่อยๆเกิดเอง มันจะเริ่มเห็นขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่า เอ๊ะ มันทำงานแยกส่วนกันนะ ไม่ใช่ก้อนเราทื่อๆแบบที่เคยเข้าใจ
เหมือนเห็นชิ้นส่วนเครื่องจักร แทนที่จะเห็นเป็นก้อนเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นตามจริง พอเห็นแบบนี้บ่อยๆ ก็เกิดสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูก ว่าอ๋อ ขันธ์ห้านี่แหละตัวทุกข์ ถ้าไปยึดมันด้วยความไม่รู้อวิชชา สัมมาทิฏฐินี่แหละค่ะ จะไปทำลายอวิชชาตัวต้นตอเลย
ครับ
แล้วก็ขอย้ำอีกทีนะคะว่าการที่เราจะคลายความยึดถือในขันธ์ห้าได้เนี่ย มันเป็นผลที่เกิดเองนะ จากการที่ปัญญามันเห็นความจริงซ้ำๆว่าโอ๊ย มันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ บังคับไม่ได้ ไม่น่ายึดเลย ไม่ใช่ผลจากการที่เราไปตั้งใจหรือพยายามจะไม่ยึด
เพราะการพยายามแบบนั้นก็อย่างเป็นการยึดอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ มันยังเป็นสังขาร เป็นความอยาก วิภวตัณหา อยากผลักไส มันจะวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วจากการคุยกันวันนี้ เรื่องความว่างตามแนวทางหลวงปู่ประโมทเนี่ย ก็คือมันไม่ใช่ความว่างเปล่า หรือการทำใจให้ว่างๆลอย
ไม่ใช่เลยค่ะ
ๆ แต่เป็นผลจากการปฏิบัติ การเจริญสติปัฏฐาน จนปัญญาเห็นความจริงของกายใจ เห็นไตรลักษณ์พอเห็นความจริง จิตก็คลายความยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราไปเอง
ค่ะ มันคือความว่างจากกิเลส ว่างจากทุกข์ ว่างจากความปรุงแต่งวุ่นวาย
ซึ่งความว่างจากสิ่งเหล่านี้แหละ ที่นำมาซึ่งความสงบสุข อิสรภาพที่แท้จริง
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็เอ่อทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ อยากชวนคิดต่อนิดนึงว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ย แทนที่เราจะไปมัวแสวงหาความว่างที่อาจจะดูไกลตัว หรือไปพยายามทำใจให้ว่าง ซึ่งอาจจะกลายเป็นกดข่มไป ลองลองเปลี่ยนมุมมาเริ่มต้นจากการเรียนรู้ความวุ่นที่มันมีอยู่จริง ๆ ในกายในใจเรา ตอนนี้เลยดีไหมคะ
เรียนรู้ความวุ่นหมายถึงยังไงครับ
ก็คือใช้สติตามรู้ตามเห็น ความคิดฟุ้งซ่าน ความรู้สึกพลุ่งพล่าน อารมณ์ขุ่นมัวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปเนี่ยแหละค่ะ เหมือนเราเป็นแค่คนดูอยู่ห่างๆ อย่างที่หลวงปู่แนะนำเลย การหมั่นสังเกตความวุ่นวายที่มีอยู่จริงในเราเนี่ยแหละ ด้วยใจเป็นกลางไม่ตัดสิน ไม่แทรกแซง บางทีการเรียนรู้ความวุ่นเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นประตูที่ค่อยๆ เปิดนำทางเราไปสู่ความเข้าใจในความว่างที่แท้จริงก็ได้นะคะ แล้วมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความทุกข์ในชีวิตไปเลยก็ได้
น่าสนใจมากครับ เริ่มจากสิ่งที่มีอยู่จริงตรงหน้า คือความวุ่นในใจเรานี่เอง
ใช่ค่ะ ลองนำไปพิจารณาลงไปฝึกดูนะคะ